ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการฝึกซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตร สถาบันพระบรมราชชนกประจำปีการศึกษา 2566 คลิปวิดีโอนี้เป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อให้บัณฑิตทุกคนเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยความมั่นใจและสมบูรณ์แบบ สมเกียรติปริญญาของตน เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเตรียมตัวในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตบัณฑิตทุกท่าน พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ การแต่งกายมหาบัณฑิตและบัณฑิตสถาบันพระบรมราชชนก มหาบัณฑิต บัณฑิตชาย ชุดด้านในครุยสวมชุดพิธีการสถาบันพระบรมราชชนก หรือในกรณีมหาบัณฑิต บัณฑิตชายที่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ หรือข้าราชการทุกประเภท สวมชุดปกติขาวถูกต้องตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ ที่เกี่ยวข้อง และสวมครุยวิทยฐานะของตน มหาบัณฑิต บัณฑิตชาย ตัดทรงผมสุภาพ จัดแต่งทรงผมให้เรียบร้อย ไม่ให้ผมปิดบังใบหน้า สีผมดำสนิทเท่านั้น ไม่ไว้หนวดเครา ไม่สวมเครื่องประดับทุกชนิด เช่น ต่างหู แหวน นาฬิกา เป็นต้น อนุญาตให้สวมคอนแทคเลนส์สายตา สีใสเท่านั้น ในกรณีบัณฑิตที่เป็นข้าราชการทหาร ตำรวจ หรือสำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 5 และได้รับการแต่งตั้งยศว่าที่ร้อยตรี ให้ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับที่กำหนด มหาบัณฑิต บัณฑิตหญิง สวมชุดพิธีการสถาบันพระบรมราชชนก ไม่สวมสูท ติดโบไทสีฟ้าตราสถาบัน เข็มตราสถาบัน ติดกระดุมโลหะตราสถาบัน ถุงน่องเต็มตัวสีเนื้อ และรองเท้าเป็นแบบปลายมนหรือปลายตัด ส้นสูงไม่เกิน 2 นิ้ว ในกรณีมหาบัณฑิต บัณฑิตหญิงที่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ หรือข้าราชการทุกประเภท สวมชุดปกติขาวถูกต้องตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง และสวมครุยวิทยฐานะของตน มหาบัณฑิต บัณฑิตหญิงที่ไม่เป็นข้าราชการ ผู้นับถือศาสนาอิสลาม สวมชุดพิธีการสถาบันพระบรมราชชนก ไม่สวมสูท สวมฮิญาบสีขาวตามภาพ มหาบัณฑิต บัณฑิตหญิงที่เป็นข้าราชการ ผู้นับถือศาสนาอิสลาม สวมชุดปกติขาวถูกต้องตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง ทรงผมมหาบัณฑิต บัณฑิตหญิง ผมยาวควรเกล้าหรือรวบให้เรียบร้อย ไม่ปล่อยผมปิดบังใบหน้า สีผมดำสนิท ไม่สวมเครื่องประดับทุกชนิด เช่น ต่างหู แหวน นาฬิกา เป็นต้น อนุญาตให้สวมคอนแทคเลนส์สายตา สีใสเท่านั้น มหาบัณฑิต บัณฑิตชาย ที่ไม่เป็นข้าราชการและเป็นข้าราชการ พนักงานราชการ หรือข้าราชการทุกประเภท สวมครุยวิทยฐานะทับ และถือหมวกครุยวิทยฐานะไว้ที่มือซ้าย พู่หมวกหันออกด้านซ้ายมือของตนเอง มหาบัณฑิต บัณฑิตหญิง ที่ไม่เป็นข้าราชการ สวมครุยวิทยฐานะ สวมหมวก พู่หมวกหันออกทางด้านขวามือของตนเอง บัณฑิตหญิงที่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ หรือข้าราชการทุกประเภท สวมครุยวิทยฐานะทับ ไม่สวมหมวก ถือหมวกครุยวิทยฐานะไว้ที่มือซ้าย เช่นเดียวกับมหาบัณฑิตและบัณฑิตชาย การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร มหาบัณฑิต บัณฑิต จะเดินเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นรายวิทยาลัยตามลำดับ เจ้าหน้าที่หัวแถวจะเป็นผู้ให้สัญญาณการลุกขึ้นยืน ให้บัณฑิตในแต่ละแถวยืนขึ้นพร้อมกัน แล้วถวายความเคารพ จากนั้นจึงเดินเรียงแถวเพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรตามที่กำหนด
ฟ้าเหลืองเรืองรองทั่วแผ่นดินไทย ปณิธานอันยิ่งใหญ่ น้อมรับไว้ในห้วงกมล กิจที่หนึ่ง คือประโยชน์ของประชาชน ไร้ทุกข์สุขล้น เราทุกคนยืนหยัดศรัทธา
มหาบัณฑิต บัณฑิตชาย และบัณฑิตหญิง ถวายความเคารพแบบโค้งคำนับ หยุดนิ่งยืนตรง ใช้ส่วนบนของร่างกาย ตั้งแต่เอว โค้งไปข้างหน้า มือแนบชิดติดลำตัว โดยไม่เกร็งแขน น้อมศีรษะลงเล็กน้อย สง่างามแต่รวดเร็ว และคืนลำตัวให้ตั้งตรง การถวายความเคารพขณะที่อยู่บนเวที ให้กระทำที่ 3 ตำแหน่งดังนี้ จุดที่ 1 วงกลมสีแดงก่อนขึ้นเวที จุดที่ 2 วงกลมสีแดงก่อนรับปริญญาณแท่นประทับ จุดที่ 3 วงกลมสีแดงหลังรับปริญญา หันเฉียง 45 องศา ลงจากเวที มหาบัณฑิต บัณฑิตชาย และหญิง เมื่อก้าวเข้าสู่จุดรับปริญญาบัตร ณ หน้าแท่นประทับ เท้าชิด เหยียบที่เครื่องหมาย ชักข้อศอกขวาขึ้น แล้วยื่นแขนขวาออกไปด้านหน้า เหยียดมือขวาตรง ระดับปกปริญญาบัตร ให้ข้อศอกเป็นจุดสำหรับปรับระยะสั้นยาวของแต่ละบุคคล ที่สำคัญต้องให้ข้อมือถึงและอยู่ระดับเดียวกันกับปริญญาบัตร สายตามองที่ปริญญาบัตรเท่านั้น
ฟ้าเหลืองเรืองร ทั่วแผ่นดินไทย ปณิธานอันยิ่งใหญ่ น้อมรับไว้ในห้วงกมล
จับปริญญาบัตร โดยนิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านบน อีกสี่นิ้วอยู่ด้านล่าง และจับปริญญาบัตรเต็มครึ่งล่างด้านขวา เมื่อมือจับปริญญาบัตรแล้ว ดึงมือพร้อมกับม้วนข้อมือเข้าแนบอก โดยให้หัวแม่มืออยู่ด้านบนของปกปริญญาบัตร และถือปริญญาบัตรให้แนบอกด้านขวาในลักษณะที่ถนัดมือ ห้ามลดต่ำลงในขณะเดินกลับที่นั่งตนเอง และปริญญาบัตรที่แนบอกควรอยู่ในลักษณะที่ตั้งตรง
ลูกฟ้าเหลืองเรืองรองทั่วแผ่นดินไทย ปณิธานอันยิ่งใหญ่ น้อมรับไว้ในห้วงกมล กิจที่หนึ่ง คือประโยชน์ของประชาชน ไร้ทุกข์สุขล้น เราทุกคนยืนหยัดศรัทธา
สถาบันพระบรมราชชนก เป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งสร้างผู้นำและนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน เพื่อมุ่งสู่การเป็น World Class University for Primary Care.
เราลูกฟ้าเหลืองเรืองรองทั่วแผ่นดินไทย